เกณฑ์สำคัญของชาวราศีมีนเพิ่งจะเวลคัมต้อนรับดาวพระราหูมาใหม่ๆเลยนะครับ เป็นตำแหน่งที่เต็มไปด้วยเรื่องฉุกเฉิน พระราหูก็เพิ่งมาพระศุกร์ท่านเป็นเทพแห่งเงินท่านก็บอกว่าให้เงินใช้นะ ให้ต้นทุนใช้นะ แต่มันมาตอนเราจะใช้พอดีครับ สู้จนตัวตายก็ไม่รวยถ้าอาชีพขัดกับดวงก่อนทำการค้าถามฟ้าปรึกษาดินสวัสดีชาวราศีมีนไพเซสทุกๆคนนะครับอาจารย์มงกุฎโหรดวงขุมทรัพย์รับใช้ดวงธุรกิจการงานโดยเฉพาะที่นี่เป็นที่ที่ใช้โหราศาสตร์อินเดียสายเหตุผลครับก็พูดคุยกันได้ตามเหตุตามผลนะฮะ ผมยินดีที่จะรับใช้พวกเราถ้าท่านผู้ชมสนใจให้ดวงชะตาหาเงินให้ก็รับฟัง ข้อมูลเหล่านี้เอาไปวางแผนนะครับ เกณฑ์สำคัญของชาวราศีมีนเพิ่งจะเวลคัมต้อนรับดาวพระราหูมาใหม่ๆเลยนะครับปักษ์ที่สองของเดือนธันวาคมนี้จึงเป็นปักษ์ที่เราไม่พูดเรื่องพระราหูกันเยอะแล้วครับเราวางแผนปีหน้ากันดีกว่านะ ตอนนี้ดาวพระศุกร์อยู่ในราศีตุลครับดาวพระศุกร์เป็นดาวแห่งความมั่งคั่งเป็นดาวแห่งการมีสตังค์ใช้นะครับดาวพระศุกร์อยู่ราศีตุลนั่นหมายความว่า ชาวราศีมีนพวกเรานะครับอยู่ในตำแหน่ง Sixth House Sixth House ก็คือตำแหน่งที่หกนะครับเป็นตำแหน่งที่เรียกว่า นาริปูบวะเป็นตำแหน่งที่เต็มไปด้วยเรื่องฉุกเฉิน นะภาษาสันสกฤตฟังยากเอาภาษาไทยง่ายๆครับ เต็มไปด้วยเรื่องไม่คาดฝัน เต็มไปด้วยเรื่องฉุกเฉินเต็มไปด้วยเรื่องที่ต้องรีบไปเสียทั้งหมดนะครับพระราหูก็เพิ่งมาพระศุกร์ท่านเป็นเทพแห่งเงินท่านก็บอกว่าให้เงินใช้นะให้ต้นทุนใช้นะแต่มันมาตอนเราจะใช้พอดีครับ ท่านผู้ชมนึกภาพนี้ออกไหมฮะใครนึกออกคอมเมนต์ไว้นะฮะ มันเป็นเงินทองที่มาถึงมือ ก่อนหน้าเราจะต้องใช้เล็กน้อยทุกทีเลย มันทำให้ตัวเราเนี่ยหายใจไม่ทั่วท้อง ดาวพระราหูเองย้ายมาทับเรา เรารู้ได้เลยว่า ช่วงนี้นะ ถ้าเราจะทำธุรกิจอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้นะ มันจะต้องดีขึ้นแน่เลยเน่ เราไม่เคยฉลาดแบบนี้มาก่อนเลยจนกระทั่งองค์พระราหูเทพเหยียบทับดวงเราเราก็ฉลาดแบบมีไหวพริบนะถ้าใครก็พูดแบบทางลบเขาเรียกฉลาดแกมโกงแต่เราไม่ได้โกงใครนะ เรามีความเข้าใจอะไรแบบลึกซึ้งมากขึ้นปณิพานไหวพริบเราดีขึ้น แต่เรารู้ว่าถ้าเราจะต้องเดินตามแผนนี้ มันจะต้อง มีทรัพยากรมารองรับพอสมควร แต่ไอ้ทรัพยากรตัวเนี้ย มันไม่ได้มารอให้ใช้แบบสบายใจ ใครเกิดเหตุการณ์แบบนี้กับตัวเองบ้างจะรวยมากหลังจากนี้นะ พิมพ์บอกผมมาได้เลย ไอ้ตัวทรัพยากรตรงเนี้ยพระศุกร์เป็นคนคุมและพระศุกร์บอกว่า ริปูบาวะ ฉันจะให้เฉพาะตอนใกล้ๆเท่านั้น โอ้โห แบบนี้ต้องต่อรองกันหน่อยแบบนี้ต้องเข้าใจ และมันมีวิธียืดได้ด้วยให้มันมาก่อนหน้านั้นเรากำลังคุยกันอยู่คือเรื่องทุนนะครับพระศุกร์เป็นคนกำกับแต่วันนี้โดยตำนานเทพจะเฉลยให้ฟังว่า เล่าให้ฟังว่า ดาวพระศุกร์เนี้ย เกรงใจมหาเทพองค์ใดมากที่สุด โหราศาสตร์อินเดียพ้องกันกับเรื่องเทพเจ้าครับ และการบูชาบวงสรวงล้วนมีเหตุผลทั้งหมด มันจะไม่ใช่แบบว่าอยากได้อะไรก็ไปขอไม่ใช่แบบนี้นะครับ องค์พระศุกร์เนี่ยท่านเป็นสาวก ที่องค์พระศิวะมหาเทพโปรดปราน จนถึงขั้นที่องค์พระศิวะ สอนเวทมนต์ศักดิ์สิทธิ์ตัวหนึ่งให้ พระศุกร์สวดมนต์นี้ประกอบด้วยการปรุงยา พระศุกร์สามารถชุบชีวิตคนตายกลับคืนขึ้นมาได้ครับ นะเพราะฉะนั้นปริสัญชีวนีมันตราตัวนี้ที่พระศิวะมอบให้นี้ ท่านพระศิวะก็บอกเองว่าท่านพอใจอย่างยิ่งในศรัทธาและการบูชาของพระศุกร์ ทีนี้เราต้องการบอกพระศุกร์ว่า ช่วยส่งต้นทุนช่วยส่งเงินช่วยส่งเงินเก็บช่วยส่งเงินที่เราจะต้องใช้เนี่ย มาล่วงหน้าก่อนที่เราจะต้องใช้อะ นานกว่านี้หน่อยได้ไหมนะหมายถึงว่าส่งมาล่วงหน้าเร็วกว่านี้ให้เราได้พอรู้สึกมั่นอกมั่นใจในเงินในแบงก์เราบ้างหน่อยได้ไหม อ่าให้เรามีความรู้สึกแบบว่า สบายใจหายใจทั่วท้องกว่านี้หน่อยได้ไหม วิธีการก็ต้องไปคุยกับมหาเทพศิวะนั่นเอง ผมแนะนำครับถ้าในทางบวงสรวงบูชาแต่อันนี้เนี่ยเป็นการบวงสรวงบูชาแบบที่คุณจะต้องแลกด้วยศรัทธาและความเพียรของคุณเองครับ มันตรานี้ชื่อว่าอมฤตยัญจายามันตรา ลอง search Google ดูนะครับ อมฤตยัญจายามันตรา เป็นมันตราของมหาฤาษีมากันเด แล้วก็เป็นมันตราที่ ใช้ในการต่อรองให้ตัวเองมีชีวิตในโลกใบนี้ ยาวนานขึ้น จนแม้กระทั่งยมทูตยมบาล จะมาดึงชีวิตดึงวิญญาณออกก็ยังไม่สามารถทำได้มันตรานี้เป็นมันตราที่ระบุไว้ในตำนานเทพว่า พระองค์ พอใจ บทมันตรานี้มากที่สุดนะครับเป็นมันตราที่มาจากเด็กน้อยคนหนึ่ง มีความศรัทธาในพระศิวะมหาเทพอยากอยู่ในโลกใบนี้เพื่อตอบแทนคุณบิดามารดา เขาพรรณนาสาธยายว่ายามพ่อเขาแก่แม่เขาเฒ่าลงใครจะหาข้าวให้กินใครจะอาบน้ำให้ ใครจะป้อนข้าวใครจะดูแลตอนเก็บเจ็บไข้ ตาบอดมองไม่เห็นร่างกายอ่อนล้าใครจะเป็นกำลังให้ พอเขาสาธยายต่างๆเขาได้สร้างมันตรานี้ขึ้นมา บูชาพระศิวะมหาเทพ พระศุกร์ เป็นเทพเจ้าดาวนพเคราะห์ที่บูชาพระศิวะเช่นเดียวกัน ท่านนั้นเนี่ย จะประทานเงินทองให้กับคนกตัญญู นะครับเพราะนั้นใครก็ตามที่มีปัญหาเงินไม่พอเงินตึงและหรือมีตอนเส้นยาแดงผ่าแปดผ่าเก้าเนี่ย แนะนำจากความรู้ผมและผมก็ทำได้ผลมาตลอด สวดมันตรานี้ นะครับเป็นประจำนี้พอผมบอกว่าเป็นประจำท่านผู้ชมก็จะงงว่า ห้าครั้ง หนึ่งครั้ง หนึ่งจบห้าจบทุกวัน ก็แล้วแต่กำลังครับแต่มีสิ่งหนึ่งในศาสนาในความเชื่อในหลักโหราศาสตร์ บุคคลใด สวดมันตรานี้หรือมันตราอื่นๆในในความเชื่อศรัทธาเราครบหนึ่งแสนครั้ง เป็นลักษณะในมันตรา สามารถขอพรได้หนึ่งข้อครับ เพราะนั้นท่านผู้ชมที่มีศรัทธามาก อยากจะลองดูก็ได้ผมเองก็ลองมาแล้วครับและพรนั้นก็ยังจริงอยู่จนทุกวันนี้ นะลอง search ดูมันตราเนี่ยนะครับลอง search หาดูใน Google มีนะ แต่ถ้าท่านผู้ชมไม่มีปัญหาในเรื่องเหล่านี้เลยนะครับ ก็จะไม่เกิดปัญหาอะไรเลยในเรื่องธุรกิจของท่านเพราะ อาชีพของคุณตรงข่ายอยู่แต่ถ้าอาชีพของคุณผิดข่ายไม่ตรงนะครับเกณฑ์ดวงนี้เงินจะพอดีใช้เป๊ะทุกครั้ง โอเคครับนี่ก็คือเรื่องราวที่นำมาฝากกันนะครับตลอดสิบสองราศีก็ได้บรรลุถึงราศีมีนที่ดาวพระราหูเพิ่งย้ายมา ในวันที่ยี่สิบเอ็ดธันวาคมนี้ท่านใดปรารถนาคู่ปรารถนาแฟนนะครับดาวพระจันทร์โคจรเจอกับพระราหูเป็นจันทรคราสแบบบางๆนะครับขอแฟนได้อันนี้ก็เป็นทริคท่านใดที่อยากมีแฟนนะครับเกิดในราศีมีนหรือจะเกิดในราศีไหนๆยี่สิบเอ็ดธันวาคมเวลาสามทุ่มขอจากพระจันทร์ได้เลยครับท้ายนี้สวัสดีปีใหม่ชาวราศีมีนทุกคนขอให้พบความสำเร็จในปี สองพันยี่สิบสี่ และให้เป็นปีที่มั่งคั่งร่ำรวยสิ่งใดที่ผ่านมาแล้วให้อภัยใครได้ให้อภัยเยอะๆครับเพราะปีหน้าเราจะได้เจอกับความมั่งคั่งเพราะความยิ่งใหญ่ของจิตใจเกิดขึ้นครับ และพบกันใหม่ อี พี หน้าปีหน้าครับผม สองพันยี่สิบสี่ Happy New Year สวัสดีครับ